ครับอานนท์ชวนปั่นอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง มกราคม ห้าหกศูนย์ นะครับ วันนี้เราจะปั่นไปกินก๋วยเตี๋ยว ที่เดชอุดมที่เดชอุดมนะครับ อากาศเย็นสบายลมเย็น หน้าหนาวยังไม่ไปนะครับ อ่านะครับ มีการโยก ขึ้นเนินกันนิดหนึ่งนะครับ
รอไว้รอไว้ อย่าหลายเดี๋ยวคิวมันขึ้นเอง
เอาละฮะพี่มุ้ย นำหน้าเช่นเดิมนะครับ ได้ยินข่าวว่า ก๋วยเตี๋ยวที่อำเภอเดชอุดมอร่อยนะฮะ เป็นของลูกชายพี่ตุ้มนะครับ ศรีสะเกษ เราจึงจะไปชิมนะครับวันนี้ เอาละครับ อากาศเย็นสบายดีมากครับวันนี้ โอ้โหสุดยอด ปั่นสบายๆนะฮะ ยี่แปดสามสิบสอง นะครับ ปั่นเพื่อสุขภาพ นะสังสรรค์ Arnon Ubonนะครับ ชะลอรอกลุ่มกันนะครับ เอาละ ตอนนี้เสือภูเขาลาก นะครับ ไปไปขึ้นเลยขึ้นเลย ก๋วยเตี๋ยวอร่อยรออยู่
ใครใครถึงคนที่แปดเลี้ยงก๋วยเตี๋ยวเนี่ย
เอาละขอปิดวิดีโอเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ